ผมเคยเล่าให้ฟังว่าสถานการณ์ ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มันต้องเป็นวาระแห่งชาติของบ้านเมืองต้องไม่ใช่วาระทางการเมืองกันอีกต่อไปตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นเรายังไม่ได้เห็นนะครับถึงความตั้งใจอย่างถึงที่สุด เห็นเพียงแค่ท่าทางว่าพยายามแล้วทั้งเวลาเกินยี่สิบปีนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับไม่ว่าเจ้าหน้าที่และประชาชน ต่างก็ย่อมรู้ว่าอะไรเป็นอะไร นะครับเพียงแต่ว่า ต้องการจะดำรง ความไม่สงบอยู่แบบนี้กัน ไม่อย่างนี้นะครับไม่ที่จะหาจุด ที่มันยุติกันได้นะครับโดยความพร้อมใจของทุกฝ่ายการจะเจรจากันอย่างไรนั้นก็เจรจากันมาจนกระทั่งว่าคุณภูมิธรรมก็บอกว่าต้องเจรจากับตัวจริง แปลความกันว่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยเจอตัวจริงกันเลยใช่ไหม แล้วแล้วรัฐไทยไปเจรจากับใครที่ไหนอย่างไร
เดี๋ยวเราพูดคุยกันกับทางคุณจตุพรพรหมพันธุ์นะคะ สวัสดีค่ะคุณจตุพรคะ
ครับสวัสดีครับ วันนี้พี่นกเขาก็ยังทำภารกิจกันต่อ เพราะว่าหลากหลายเรื่องราว ได้เพิ่มเติม ขึ้นตามลำดับ เอาเรื่อง ความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ความเป็นจริงเราก็พูดติดต่อกันมาหลายวันแล้ว แต่สิ่งหนึ่งเราไม่ได้เห็นความ รับผิดชอบอย่างทันท่วงที แต่เพื่อที่จะบอกว่า ทุกเรื่อง ตั้งแต่พ่อของนายก ลงไปในพื้นที่เนี่ยอย่างกับว่าเป็นผู้ที่พลิกเกม
อืม
สร้างปาฏิหาริย์ ให้เกิดขึ้น นะครับตั้งแต่ว่าปีนี้จะเห็นการเปลี่ยนแปลง ปีหน้าก็เกิดความสงบ แล้วก็กลับมายังกรุงเทพมหานคร แต่ว่าหลังจากนั้น ก็มีการยิงมีการวางระเบิด
ใช่ค่ะ
ขึ้นตามลำดับ
ถี่มาก
ตั้งแต่สามเณรยันเด็ก
อืม
ถึงคนชรา
ใช่ค่ะ
ไม่สนใจว่าเป้าจะเป็นใคร สิ่งเหล่านี้ครับ คนที่บอกว่าจะสงบทั้งที่เรื่องทั้งทั้งหมดมาจากนโยบายสมัยตัวเองมีอำนาจ และดำเนินการผิดพลาดนั้น ไม่ได้แสดงปฏิกิริยาใดๆหลังจากนั้น แต่มันชี้ให้เห็นว่า ไม่ว่าใครก็ตาม นะครับ ที่เคยสร้างปัญหา และเมื่อลงพื้นที่เนี่ย แล้วก็คิดว่า จะดลบันดาลให้ความสงบมันกลับคืน เมื่อความจริงมันตรงกันข้ามเนี่ย เราไม่ได้เห็นซึ่งความ รับผิดชอบใดๆทั้งที่ก่อนหน้านี้ นายกรัฐมนตรีมาเลเซียอันวาฮิบราฮิมมา
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าจะใช้ช่องนี้ ที่จะสร้างความสงบ อันวาเนี่ยครับกลับไปอมพระมาพูดเนี่ย ความรุนแรงมันเกิดขึ้นอย่างทวีคูณ
ใช่ค่ะ
เรามีตัวอย่างมากมาย ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ไม่ว่าในส่วน ในระดับเจ้าหน้าที่ คงจะจำเรื่องจ่าเพียรได้ นะครับความจริงเขาเป็นยศพันตำรวจเอกเป็นผู้กำกับ แต่ว่าคนจำนะครับชื่อได้สมัยเป็นจ่า เป็นผู้กำกับแล้วก็ยังเรียกว่าจ่า
อืม
เขาอยู่ในพื้นที่ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มายาวนาน ผมก็เคยคุยกับบรรดาเจ้าหน้าที่มากมายที่รู้จัก และไปอยู่ในพื้นที่ ว่าเนี่ยนะครับ ข้าราชการ ไม่ว่าสายปกครองตำรวจหรือทหาร ถ้ารู้ตัวว่าจะถูกล็อกเป้าแล้วเนี่ย
อืม
จะต้องรีบเอาตัวออกไป จ่าเพียรเนี่ยนะครับ ก็รู้ตัวข้อนี้ ขอย้ายกลับไปยังบ้านเกิดจังหวัดตรัง ในปีสุดท้าย ของการรับราชการ เพราะว่าถ้าเขาอยู่ต่อไปเขาก็รู้ว่าอย่างไรก็ไม่รอดถ้าถูกล็อกเป้าไป เดินทางมายังทำเนียบรัฐบาล เพื่อที่ขอนะครับการย้ายจากนายกรัฐมนตรี ไม่มีการมารับหนังสือไม่มีการรับเรื่องกันทั้งสิ้น จ่าเพียรก็พูดในขณะนั้นว่า คงต้องการให้เขาเป็นพลตำรวจเอกมั้ง
อืม
นั่นหมายความว่าเขาตายในหน้าที่ แล้วได้เลื่อนยศเมื่อตายไปแล้ว จ่าเพียรก็รู้ชะตากรรม เมื่อไม่ได้ย้ายก็กลับไป เวลาไม่นานเขาก็ตาย ตามที่เขาได้รู้ เพราะฉะนั้นกลไกของรัฐเนี่ยนะครับตั้งแต่มีเรื่องกันมานั้น ก็จะเห็นตามลำดับว่าจะถ้าถูกล็อกเป้าแล้วจะไม่รอด เช่นว่าเอาระเบิดลูกเล็กลงก่อน เพื่อไปที่เกิดเหตุพอปรากฏที่เกิดเหตุของจริงก็ตูมเข้า แล้วก็ตายอย่างระเนระนาด วันนี้เนี่ยนะครับนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ความจริงประวัติศาสตร์ก็ยาวมาแต่ว่าหนัก เพราะว่านโยบาย ที่มันผิดพลาด จากการตัดสินของคุณทักษิณเอง
ค่ะ
ในการยกเลิกสบตกับพตทสี่สิบสาม แล้วก็ให้ตำรวจ ทำหน้าที่เป็นหลัก ทหารทำหน้าที่เป็นรอง และหลากหลายเรื่องราวเนี่ยนะครับเมื่อมีการ ดำเนินการที่ผิดพลาด นำไปสู่เหตุการณ์ตากใบ สะบ้าย้อยกรือเซะ นะครับตายร่วมนะครับใกล้เคียงจะร่วมจะสองหมื่นแล้ว นะครับขาดอีกจำนวนไม่มาก งบประมาณ สี่ห้าแสนล้านลงไป เหตุการณ์เกิน สองหมื่น ครั้ง บาดเจ็บเนี่ยครับก็เป็นจำนวนมโหฬาร จำกันไม่หวาดไม่ไหวเพราะว่าตัวเลขเพิ่มกัน อยู่ตลอดเวลา ปรากฏการณ์อันนี้นะครับเมื่อคุณทักษิณตัดสินใจลงไปพื้นที่ครั้งแรก หลังจากมีเหตุเนี่ย แล้วก็ตัวเองหลบลี้หนีภัยไปต่างประเทศ ถ้าเรื่องนี้มันแก้ไขปัญหาได้จริงเนี่ย ไม่ว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับหลังคุณทักษิณ นะครับหรือว่าพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณ หรือพรรคการเมืองที่เคยตรงกันข้ามกับคุณทักษิณ มาเป็นรัฐบาล ปัญหาก็แก้ไขไม่ได้ อาจจะเบาลงบ้างหนักบ้าง นะครับอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่า สถานการณ์ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มันต้องเป็นวาระแห่งชาติของบ้านเมือง ต้องไม่ใช่วาระทางการเมืองกันอีกต่อไป ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นเนี่ย เรายังไม่ได้เห็นนะครับถึงความตั้งใจ อย่างถึงที่สุด เห็นเพียงแค่ท่าทาง ว่าพยายามแล้ว ทั้งเวลาเกินยี่สิบปีนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับไม่ว่าเจ้าหน้าที่ และประชาชน ต่างก็ย่อมรู้ว่าอะไรเป็นอะไร นะครับเพียงแต่ว่า ต้องการจะดำรง ความไม่สงบอยู่แบบนี้กัน ไม่อย่างนี้นะครับไม่ที่จะหาจุด ที่มันยุติกันได้นะครับโดยความพร้อมใจของทุกฝ่าย จากเดิมเป็นพื้นที่นะครับที่บรรดาข้าราชการ ใครคิดเนี่ยนะครับ เรื่องนี้นะครับเมื่อถูกหมายให้ลงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ สมัยแรกๆนะครับกลัวตาย หมายความว่า มีชื่อสิบคนคัดเอาห้าเนี่ย ห้าคนที่ไม่ประสงค์จะไปก็จะลงขัน
อืม
นะครับคนละห้าแสนก็มีนะครับอะไรกันพวกนี้เพื่อที่จะให้คนที่ประสงค์ที่จะไป
โอ้
แล้วก็ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกอย่างก็ทวีคูณให้หมด
อืม
คือหมายความว่ารับราชการหนึ่งปีก็เวลารับราชการก็คูณสองเป็นสองปี
อืม
ก็จะนับอย่างนี้การจัดซื้อจัดจ้างทุกชนิด ก็ล้วนเป็นวิธีพิเศษทั้งสิ้น อยู่มาจนกระทั่งว่า จากพื้นที่แห่งความน่ากลัว กลายเป็นพื้นที่ของความตั้งใจที่จะไปลง
อืม
วันนี้เนี่ยนะครับ เพื่อชี้ได้ชัดว่า คำพูดของคุณทักษิณไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์อะไร
ค่ะ
เช่นเดียวกับการพูดเนี่ยนะครับที่ข่าวหุ้นจัด ว่ามาพูดแล้วหุ้นจะเนี่ยนะครับจะขึ้นเนี่ย แต่สุดท้ายมันก็ลดลงและลดลงเป็นจำนวนมาก เช่นเดียวกับความรุนแรงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก่อนคุณทักษิณลงไปในห่วงระยะเวลาที่เท่ากันเนี่ย นะครับว่าหลังจากลงไปนั้นเนี่ยมันรุนแรง มากกว่าหลายเท่า
ใช่ค่ะ
และเดินมาถึงจุดที่ไม่สนใจหน้าไหนละ
อืม
ไม่ว่าสามเณร เด็กเก้าขวบ
ค่ะ
คนชรา นะครับแล้วเราดูเนี่ยนะครับไม่ไม่จำกัด นะครับไม่เคยมีความขัดแย้งใดๆกันมาก่อน แล้วก็ฆ่ากัน อย่างนี้นะครับเพื่อเนี่ยนะครับเพื่อสถานการณ์ มันยิ่งทวีคูณความรุนแรงมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ปีหกเก้า
อืม
ก็จะไม่มีความสงบเกิดขึ้น คือพูดอะไรก็พูดได้ แต่ว่าพูดแล้วเนี่ยจะมีมาตรการรับผิดชอบอย่างไร
ใช่ค่ะ
และก็เห็นวี่แววเนี่ยนะครับปีนี้ความเป็นจริงลงมาเนี่ย แล้วก็เมื่อขึ้นกลับมาเนี่ย นะครับถ้าตัวเองมีความเชื่อมั่นมันก็ต้องเห็นเป็นรูปธรรม
อืม
ว่ามันมันดีขึ้นอย่างชัดเจน แต่ปรากฏว่ามันเลวร้ายลง นั่นหมายความว่า ก็ไม่ได้เป็นที่ยอมรับในการที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหา วันนี้ผมก็บอกว่าเนี่ยนะครับ ทุกฝ่ายต้องตั้งหลักกันอย่าง อย่างมากมาย นะครับการฆ่าคนอย่างไร้เหตุผล นะครับเป็นเรื่องที่ต้องได้รับการประณามอย่างถึงที่สุด ความเป็นจริง นะครับสิ่งที่คนไทยอยากจะแลเห็น ไม่ว่าตัวนายกรัฐมนตรี รองนายกฝ่ายความมั่นคง ควรจะลงไปบัญชาการในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้ว นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มอบหมาย ให้ รองนายกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งก็ประจำและก็มีมาตรการจะเจรจากันอย่างไรนั้นก็เจรจากันมาจนกระทั่งว่า คุณภูมิธรรมก็บอกว่าต้องเจรจากับตัวจริง แปลความกันว่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยเจอตัวจริงกันเลยใช่ไหม แล้วแล้วรัฐไทยไปเจรจากับใครที่ไหนอย่างไร ทีนี้เนี่ยนะครับ พอเราไม่ได้เห็นถึงความตั้งใจความพยายาม และสถานการณ์มันรุนแรงมากขึ้นเนี่ย เราก็ไปวาดหวังเนี่ยนะครับว่า สามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะคืนความสงบขึ้นมาเนี่ย มันก็ยากเต็มทีมันก็อยู่ที่ลมปาก
ค่ะ
ว่าปีหน้าจะสงบปีนี้ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ทั้งหมดมันเป็นเพียงแค่ลมปากเท่านั้น ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ เราพูดวันนั้นว่าคุณทักษิณควรจะกล่าวคำว่าขอโทษ ไม่ใช่ขออภัย
ค่ะ
เพราะความตายที่เกิดขึ้นมันมากเหลือเกิน ความเสียหายของเมือง ไม่ว่าจังหวัดอำเภอ สถานที่ท่องเที่ยวที่มีความงดงาม ยะลานิเทศเทศบาลได้ลำดับหนึ่งยาวนาน นะครับเมืองที่มีความสะอาดวางผัง ดีที่สุด แต่ว่ากลายเป็นเมืองที่ถูกละเลง ด้วยความไม่สงบยะลาปัตตานีก็เฉกเช่นเดียวกัน เป็นเมืองที่ประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับมีความเป็นมา และก็มีความสวยงาม ไม่ว่านะครับไทยพุทธจีนไทยพุทธพี่น้องมุสลิม อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข แต่ว่าการตัดสินใจนโยบายที่ผิดพลาดครั้งหนึ่งนั้นเนี่ย ความเสียหายเนี่ยมันต่อเนื่องยาวนานเกินกว่ายี่สิบปีแล้ว และลงไปวันเดียว นะครับไปนั่ง พริบตาเดียวแล้วก็บอกว่าจะเห็นผล มันไม่ง่ายถึงขนาดนั้นและก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่า ความรุนแรงมันมากขึ้น และเนี่ยนะครับที่สำคัญที่สุดนั้น กลไกรัฐมีหมดเครื่องบินก็บินลงนี่ นะครับและลงไปประชุมบัญชาการ นะครับ แม้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติอยู่แล้ว แต่คนเนี่ยนะครับก็ต้องการขวัญกำลังใจ ถ้าผู้นำรัฐบาล รองนายกฝ่ายความมั่นคงเนี่ย ไปเนี่ยนะครับไปแสดงตนให้เห็น จริงอยู่ลงไปก็ไม่ได้แก้ไขปัญหาอะไรได้แบบฉับพลันทันด่วน แต่อย่างน้อยเราก็เห็นถึงซึ่งความรับผิดชอบ นะครับ ไม่ใช่ว่าการพนันรับผิดชอบเล่นการพนันแบบรับผิดชอบอย่างเดียว การแก้ไขปัญหาความไม่สงบ ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เราก็ควรจะเห็นมุมมองของความรับผิดชอบแต่นี่ก็ไม่มีอะไร ความจริงวันหยุดยาวเนี่ยนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ ควรจะไปนั่งบัญชาการประชุมแต่ละ นะครับหน่วยงานที่นั่น พาคณะรัฐมนตรีลงไปประชุมกันที่นั่น อะไรที่ต้องใช้มติคณะรัฐมนตรีก็เป็นการประชุมวาระพิเศษ นะครับ ผมว่าเนี่ยนะครับ เราจะได้อย่างน้อยก็สุดก็เห็นซึ่งความพยายาม แต่ว่านี่ก็ไม่มีอะไร ก็ลมปากกันไป
อืม
นะครับเหมือนกับค่าไฟเหลือสองบาทห้าสิบ เหมือนกับซื้อนี่ นะครับเมื่อไหร่ไม่รู้แต่พูดไว้ก่อนนโยบายสิบเก้าข้อเนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่ทำจริงสักข้อเนี่ย
อืม
แต่ว่าไอ้ที่พูดใหม่ก็สร้างความหวังความฝันกันไปใหม่ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
เอ๊ะ แล้วอย่างกรณีที่ทางพรรคประชาชนนะคะ เขาเสนอชื่อคุณทักษิณ ชื่อของคุณจตุรนต์ คุณฉัตรชัยบางชวด แล้วก็พลเอกพนา ให้มานั่งหัวโต๊ะเจรจาสันติภาพเนี่ย คุณจตุพรมองยังไงบ้างคะ
คือปัญหาว่า แล้ว รองนายกฝ่ายความมั่นคง ไปทำหน้าที่อะไร
<laughs> ไม่รู้นะคะ เขาก็เสนอมาแค่สี่ชื่อนี้
คุณจาตุรนต์เนี่ยเป็นประธานคณะกรรมาธิการศึกษาปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ใช่ค่ะ
ในคราวนี้ ซึ่งเนี่ยนะครับ คุณจาตุรนต์ก็รู้เหมือนผมที่ที่รู้กัน ทุกสมัยการประชุมหลังจากนี้นะครับไม่ว่าในช่วงรัฐบาล มาจากการเลือกตั้งหรือคณะรัฐประหารก็ตาม ก็จะมีการตั้งคณะกรรมาธิการลักษณะนี้กันทุกครั้ง ศึกษากันทุกครั้ง
อืม
แล้วก็จบลงแบบเดิมทุกครั้งก็คือไม่มีทางออก นะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เราเองยังไม่ได้เห็น ว่าคนที่มีอำนาจที่แท้จริงเพราะ ตัวของคุณทักษิณก็ไม่ได้มีอำนาจในทางในในทางกฎหมาย คุณจาตุรนต์ก็ไม่ได้มีอำนาจในทางกฎหมาย เพราะเป็นเพียงแค่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรธรรมดา และห่างไกลกับศูนย์กลางอำนาจ ในพรรคเพื่อไทยอย่างมีนัยยะสำคัญนี่ว่ากันตามเนื้อผ้าเลย แต่คนเนี่ยนะครับที่มีหน้าที่
อืม
นะครับก็คือคุณภูมิธรรม นะครับลำดับถัดจากนายกรัฐมนตรี
หรือเขามองในแง่ของการเจรจา คุณจตุรนต์อาจจะมี มุมในการเจรจาที่ดีกว่าอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
เอาคนที่ไม่มีอำนาจไปเจรจาแล้วได้อะไร
อืม
ขณะนี้นะครับที่คุณภูมิธรรมเรียกหาของจริงตัวจริง
อืม
และไอ้ที่เสนอไปเนี่ย ไม่เสนอตัวจริงเสียงจริงไป ก็ต้องเนี่ยนะครับก็ต้องเอาคนที่มีอำนาจไปเจรจา และตัดสินได้ คุณทักษิณจะมีเวลาอยู่ไปเจรจาหรือเปล่าล่ะ คุณจาตุรนต์เนี่ยนะครับ มีอำนาจที่ไปเจรจา หรือไม่ไปตกลงสมมุติว่าแม้กระทั่งผู้บัญชาการทหารบก
อือฮึ
นะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยอำนาจมันอยู่ที่รัฐบาล เอารัฐบาลไปไว้ที่ไหนเสีย นี่ไม่มีตัวแทนรัฐบาลสักคนที่คุณรอมฎอนเสนอเนี่ย
อา
เห็นไหมเพราะฉะนั้น หรือว่าคนเชื่อคนนอกรัฐบาลแล้วไปเจรจาเนี่ย และถ้าจะตกลงเอาอำนาจอะไรไปรับปาก
ก็เจรจาก่อน แล้วผลว่ายังไงก็เอาเข้าที่ประชุมอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
คืออย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับในบางเรื่อง ก็ควรที่สามารถที่จะรับปากได้
ตัดสิน อืม
ในเบื้องต้นเพื่อที่จะ ก่อนบางเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่ ก็นำมาที่ต้องใช้มติ หรือว่าจะต้องใช้ข้อกฎหมายอันใด แต่อย่างที่บอกนะครับว่า ก็คุณทักษิณเนี่ยลงไปแล้วก็บอกว่า เราจะเห็นเนี่ยนะครับเรื่องความสงบ และมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น ทีนี้เนี่ยนะครับ แล้วแล้วทางนู้นเนี่ยเขาจะเจรจายังไง เพราะต้องไม่ลืมว่าการดำเนินการนโยบายที่มันผิดพลาด มันนำพาสู่ความตายของทุกฝ่ายนะ
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับอย่างไรก็ตาม ถ้าจะเจรจาเนี่ยนะครับก็เอาคนที่มีอำนาจไปเจรจา ไม่ใช่คนที่ไม่มีอำนาจผมก็เห็นใจไม่ใช่ว่าเรื่องคุณจตุรนต์ไม่ใช่ดีเรื่องไม่ดีนะแต่ว่าเขาไม่มีอำนาจฝ่ายบริหาร หน้าที่ของสสก็ทำหน้าที่ในระดับหนึ่ง ไม่ได้มีอำนาจแบบพลเอกชวลิต
ค่ะ
นะครับที่พลเอกเปรมให้อำนาจไปเนี่ย นั่นนะครับแม้ว่าไม่มี ตำแหน่งนะครับที่ดูเสมือนว่ามีอำนาจจริง แต่ว่าเขาเป็นตัวจริงเสียงจริง นะครับแล้วสถานการณ์ของคุณทักษิณเนี่ย ยังมีกระจิตกระใจไปเจรจาอะไรกับใคร
อืม
นะครับกับสภาพที่ไปประกาศนะครับแล้วก็ความไม่สงบเกิดขึ้นอย่างรุนแรงมากที่สุด เพราะว่าต้องไม่ลืมว่าเขาคือปัญหาหนึ่งนะ
ค่ะ
นะครับในเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ คือเสนอในลักษณะอย่างนี้เสนอได้ แต่ปัญหามันไม่จบ นะครับปัญหาที่จะจบได้ก็คือว่า ใครที่มันมีปัญหาของจริง นะครับและรัฐที่มันมีปัญหาจริงๆเนี่ยอยู่ตรงไหนอย่างไร แต่ละฝ่ายนั้นเนี่ยนะครับแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างเนี่ย เป็นจุดที่ยอมรับกันได้ นะครับและก็เป็นวิถีของสุภาพบุรุษ และต้องเป็นคนที่ รักษาสัจจะวาจาซึ่งกันและกัน การเจรจาเนี่ยนะครับ สำคัญคือคู่เจรจา ต้องเป็นคนที่มีมีมีเรื่องสัจจะเป็นเรื่องใหญ่ที่ที่พูดเป็นตัวต้น
ค่ะ
ผมยังมองไม่เห็นนะครับเพราะว่านะครับว่าการเจรจาถัดจากนี้ไป คือความจริงทั้งทางการไทย นะครับและปัญหาในความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ระยะเวลา ยี่สิบ ปีถ้ายังไม่เห็นตัวนี่ก็โง่เต็มทีแล้ว ต่างฝ่ายต่างก็เห็นกันทั้งนั้น
อืม
ไม่มีอะไรที่ทางการไทยจะไม่รู้นะ นะครับก็รู้กันมาแต่นโยบายมันอยู่แบบนี้ นะครับที่เหลือมันคือผู้ปฏิบัติ ฝ่ายนี้ครับที่ก่อความไม่สงบก็รู้ ว่าใครเป็นใคร ต่างฝ่ายต่างก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเอาของจริงแบบที่คุณภูมิธรรมพูด ปัญหาว่าคุณภูมิธรรมก็คนควรจะลงไปทางชายแดนภาคใต้ ไม่ใช่มาพูดอยู่ที่กรุงเทพมหานครความไม่สงบอยู่ที่จุดนั้น
อืม ในฐานะที่คุณภูมิธรรมเองก็ดูหน่วยงานนี้โดยตรงเลยนะคะ หน่วยงานความมั่นคง
ก็ ก็รองนายกฝ่ายความมั่นคงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมประธานคดีพิเศษ
อืม
ก็มีอำนาจเต็ม นะครับไปสร้างความลำบากใจคุณจตุรนต์ก็ทำไม
ค่ะ
ก็อยากให้คุณเจรจาคุณจตุรนต์ไปเจรจาก็ปรับ เอาคุณจตุรนต์ไปทำหน้าที่แทน ฝ่ายบริหาร
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงว่า ต้องการจะจบเรื่องนี้ไหม นะครับถ้าต้องการจะจบ ก็เอาคนที่ตัดสินใจได้ นะครับไปเป็นคู่เจรจา แต่ว่าไม่ใช่ว่าคนเจรจาดี นะครับก็เหมือน เอ่อ ไอ้ประเภทพ่อสื่อแม่สื่อทั้งหลาย นะครับก็พูดดี แต่ว่ามันไม่ใช่ มันอยู่ที่การตัดสินใจของคู่กรณี
อืม
ในกรณีนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน มันต้องเจรจาอย่างที่ผมบอกว่าที่พลเอกชวลิต พลเอกเปรมที่เขาทำสำเร็จและคณะเนี่ย เพราะเนี่ยนะครับเขาทุกเรื่องเป็นภารกิจลับทั้งสิ้น ไม่ปรากฏเป็นข่าว
อ๋อ
ไม่เป็นที่รับรู้ สื่อมวลชนก็ไม่รู้ ประชาชนก็ไม่รู้ แต่ว่าเมื่อรู้ตัวกันหมดก็นัดกันเป็นการภายใน ถ้าเจรจากันเป็นข่าวเนี่ย
อืม
มันไม่มีทางจะสำเร็จหรอก
อ๋อ
นะครับหกสิบหกทับสองสามถ้าเจรจาเป็นทางการเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีทางจบ
ค่ะ
อย่าว่าทับสองสาม เนี่ยทับหกแปดก็ยังไม่จบ
เพราะว่าตอนแรกสงสัยอยู่อะค่ะว่าการที่คุณทักษิณเขาประกาศว่า อ่า ปีนี้จะเป็นยังไง ปีหน้าจะเป็นยังไงเนี่ย แต่ควรที่จะเห็นอะไรที่มันเป็นรูปธรรมแล้วหรือไม่ เพราะถ้าเทียบกับในยุคของคุณยิ่งลักษณ์อะค่ะ เราได้เห็นว่าเอาละมีการตั้ง อ่า พลโทภราดร พัฒนาถาบุตรมาเป็นหัวหน้าคณะเจรจาถูกไหมคะ คือเราได้เห็นอะไรที่มันเป็น เป็นรูปธรรมว่ามีการเจรจา แต่ว่ายุคนี้เห็นว่ามีข่าวจะแต่งตั้งพลเอกนิพัฒน์ใช่ไหมคะ มา มาอยู่ในคณะแต่ก็ยังไม่เห็นว่าเป็นรูปธรรมชัดเจนอย่างไรเลย
คือสถานการณ์เนี่ยนะครับมันเดินมาถึงจุดนี้อย่างที่ผมบอกว่าการตัดสินใจอะไรแบบมักง่ายเหมือนเดิมนะ มันไม่จบหรอก
อืม
และเนี่ยนะครับถ้าตัดสินใจ ส่งเสียงแบบเอาแต้มทางการเมือง มันไม่มีทางจะจบ เรื่องนี้เนี่ยนะครับเรื่องที่มันดัง ที่จะหยุดความดังของเรื่องได้เนี่ย มันก็ต้องทำอย่างเงียบๆในสงครามที่ฆ่ากันระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์กับทางรัฐบาลไทยเนี่ย ถ้าพลเอกชวลิตและคณะเนี่ยนะครับเขาไม่เจรจากันด้วยความอดทน และมีความสุภาพบุรุษระหว่างกัน ใช้เวลาเจรจาสองปีนะ เจรจาเสร็จเนี่ยนะครับรออีกหนึ่งปีจึงตัดสินใจซึ่งกันและกัน ไม่ใช่หมายความว่าลงบันเดียวรู้แล้วรู้แล้ว มันไม่จบอะนะครับไอ้นั่นเนี่ยนะครับไอ้นั่นสงครามทั้งประเทศ นี่เพียงแค่สามจังหวัดชายแดนและบางอำเภอในจังหวัดสงขลา แต่ว่าเขาทำอย่างนะครับอย่างเงียบ เพราะอะไรก็ตามจำปากไว้อย่าง ถ้าเจรจากับกล้อง เจรจาเนี่ยนะครับกับที่เป็นข่าวเนี่ย ไม่มีทางที่จะเกิดผลเป็นจริงขึ้นมาได้